ดูท่าเดิน
หมอกจางๆและควัน
ขับต่อไปบนทางพิเศษศรีรัชอีก 4 กิโลเมตร
จ่าสิริ
สวัสดีชาวโลก มาทำ
ให้เรามีก่อน
ได้นะคะ คลินิกชื่ออะไรคะ
เมดิซิสค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
เมืองทองธานีโอ้โหหัวหมอไม่ไหวมากเลย
<laughs> เขาเรียกว่าหมอตั้งใจทำงานค่ะทุกคน
ผมขอหนีก่อน
มาได้นะคะ เพราะว่าที่นี่ปลอดภัยค่ะ ตรวจทุกขั้นตอน
สะอาดมาก
สะอาดมากจนแบบ ไม่กล้าก้าวใดๆ เพราะสะอาดมากจริงๆ จริงๆนะทุกคน อันนี้มาร์กหน้าเสร็จเดี๋ยวผิวจะใสเลย ว้าว โอ้โห โอ้โห วันนี้มากับเจ๊ต้องนะคะ เจ๊ต้องใจดี ให้ไปเลย 4 ถุง
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ตาค่ะ
พี่ตากับพี่อุ้ยนะครับผม นี่ สวยมาก
เค้กสวยมาก สวยตะลึง
ขอบคุณน้องทีโอด้วย
เมื่อเราต้องเริ่มเก็บห้องนะคะ เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ตัวเล็ก จากเจ้าโบจะอยู่ข้างหัวเตียง เราก็จะย้ายเจ้าโบเข้าตู้นะจ๊ะ นี่ก็คือจะเป็นแบบพวกหนังสือปกเดียว ของน้อง นะจ๊ะ ละครบ้างมีอยู่ตู้ข้างล่างด้วย อุ๊ยใครอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่แบบอยู่ในแบบปกในข่าว สื่อพิมพ์ ไปจ้ะ